สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเลาะตลาดนะคะ วันนี้ตลาดทุ่งฝนค่ะ มาแล้วค่ะอาหารมาแล้วจะมาเหมือนเดิม มาแล้วค่ะ มีอะไรมั่ง
หมูพะโล้
พะโล้อีกแล้วพะโล้พะโล้
พะแน
ตอนจังใด
ง
สวยๆงามๆอันนี้ไม่เอาเอาตอน
นะ
เดี๋ยวเอาว่างไว้ก่อนนะ อย่าให้ลืมนะ เดี๋ยวจะพามาซื้อกับข้าวค่ะวันนี้ดูอะไรบ้าง พะโล้ค่ะพะโล้ มีอะไรอีกอันนี้
พะแนงหมู
พะแนงหมูค่ะ อันนี้อะไรเนาะนี่
ผัดปลาดุก
เอาผัดปลาดุก เอาผัดปลาดุกตัก เอาผัดปลาดุกนะคะ หนึ่ง จะได้ทำต่อไหม <laughs> เอาพะแนงนะคะพะแนงเป็นแต่เสียบบ่จ้า
แหนงหมู
ดูพะแนงเจ้าเดิมนะคะเจ้าเก่าของแม่ติ๋มนี่แหละนะคะแม่ค้าคนเดิม พะแนงหมูจ้ะ น่ากินนะคะแซ่บๆจะแซ่บๆวันนี้ทำกับข้าวบ่เฮ็ดค่ะเฮ็ดอันนี้ดีกว่าเหมือน
นะ
แล้วก็ซื้อ ปลาส้ม โตบักใหญ่ไปทอดอีก พะแนงหมูหนึ่ง แล้วก็
ผัดปลาดุก
ผัดเผ็ดปลาดุกนะคะ ผัดเผ็ดปลาดุกด้วยจ้า กับเขามีหลายอย่าง
น้ำต้มข่าไก่
อันนี้ต้มข่าไก่
นี่ผัดปลาดุก
เผ็ดปลาดุก อำเภอทุ่งฝนนะคะตลาดทุ่งฝนจ้า แม่ค้าประจำเจ้าประจำนะคะ ผัดเผ็ดปลาดุกโอ้ยเป็นตาแซ่บ อันนี้มา50 บาทนะคะทุกคน ไม่ได้วันพระบอกอยู่
เออ
อ๋อมีนา นี่ก็จะ
ผัดไงถึงได้หมดเลย
เตี้ย
วันเพ็ญ 5 ค่ำเดือน 3
ค่ะ เราจะกินด้วยกันนะคะกับข้าว หลายอย่างค่ะมี
แกงอะไรอีกไหม
อะไรบ้างคะ
นี่เขียวหวานหมู
หลายอย่างแล้วนะคะเอาดูปลาสุ่มก็มีอีก
เขียวหวาน
ได้หลายอย่างแล้วนี่แค่เมื่อกี้นี่
เขียวหวานหมู
เอาแกงเขียวหวานถุงหนึ่งแล้วก็เอาอันแกงอันนี้
แกงหมูเหรอ
อันนี้ข่าไก่
วันนี้มาอาหารสำเร็จ ตลาดทุ่งฝนค่ะ
ข่าไก่
นี่ที่เอ็นเหรอที่โซนเหรอสิ
เมียนเมียนเมียน
อันนี้ยังบ่
อันนั้นผัดปลาเน้น
ยังบ่
ยัง
เอาอันนี้ถุงหนึงเอาอัน
เขียวหวาน
ขายดีนะคะขายดี
ผัดปลาดุกเหรอ
เอาสองอย่าง
ถุงละ50บาท อร่อยค่ะเจ้านี้อร่อยแซ่บๆค่ะทุ่งฝน
อย่าง
มากินกันเลยอาหารเราได้สองอย่างสามอย่าง ทำอะไรกัน กับข้าวเราก็ได้เรียบร้อยแล้วเราจะไปหาเลาะซื้อ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสองอย่าง สองอย่าง นี่ค่ะ ไปเราไปเดินต่อ หลายๆอย่างนี่ค่ะ มีหอมมีกระเทียม แล้วก็แกงผักขี้เหล็กด้วยนะคะ พริก อาหารสำเร็จ อันนี้แกงขี้เหล็กแล้วก็ หลายอย่าง ไปเราไปต่อไปซื้อนั่นต่อไปซื้อ ไส้กรอกและก็ เนื้อเด็ดเดียวไปกันเถอะ ไปกันจ้า <laughs> ได้ยัง
ว่าทันได้ได้
เดี๋ยว ใส่นมบันเอานู่น ไปครับไป ไปดูกันดู ตลาดทุ่งฝนนะคะตอนนี้ ใส่นี่นะคะอ้าวมาเลยยาย
ไม่หานค่ะ
อันนี้ไส้กรอก
จ้ะ
ไส้กรอกเนื้อดิ
ไส้กรอกเนื้อ
ไส้กรอกเนื้อ แล้วก็เนื้อแดดเดียว นะคะ <laughs> จังได้สิมีมือถือบัด จังใดจะมีมือถือ อันนี้เนื้อเด็ดถุงละ100จ้ะ
จ้ะ
100 บาทค่ะ100 บาทหรือ50เอานี้50อันนี้50 บาท ใส่กรอกจะได้ ใส่กรอกค่ะ อร่อยนะคะเจ้านี้อร่อย แซ่บๆจ้ะใส่กรอกเนื้อนะที่ตลาดสดทุ่งฝนนะคะ เจ้านี้แซ่บค่ะเจ้ายายไหม ขาประจำ ใครอยากกินก็แวะมานะคะ3 ข้อ 100อุ้ย
3 ข้อ 50
3 ข้อ50 บาท
<laughs>
3 ข้อ50 บาท
เนี่ยบอกว่า
เอาเนื้ออีก100เป็น150อันนี้ก็ใส่ละถุงใด ถุงใดเป็นตะแซ่บ อันนี้ก็เนื้อเด็ดเดียวค่ะ150 บาท เดี๋ยวแม่ติ๋มจะไปทอดกับข้าวเหนียวร้อนๆ เป็น150 จ่าย ยายเอาเงินไปเศร้าไปสามใบดิ อืม ได้บ่โอเคอู้กำอันนี้แบงค์พันบ่เนี่ย
หืม
ปนกันโอ้ยนี่ได้แบงค์พันก่อน ถูกไหม ครบไหม
โอ้เดี๋ยว
ครบแล้วครบแล้วครบแล้วเออใช่ไหมประหยัดเจ้าบ่พอ ซื้อหลายอย่างจังได๋สิซื้อเมื่อบัดนี้ได้เดี๋ยวมานับแค่บัดนี้
มารถหยัง
เก่ง
เด้
มันจังไดบัตรที่นี่ ได้ล่ะ อันนี้ได้แล้วนะคะ150 บาท เนื้อแดดเดียวกับไส้กรอกเนาะ ซ้อนใส่กันเถอะเนาะบัดนี้ หลายอย่างหลายแนว
มาผู้เดียวอ่ะ
<laughs> ยาย ยังได้ล่ะยายเอาหอยกันมายาย อืม เฮ้ย มือก็ไม่ว่าง เรื่องที่ละค่ะซื้อหลายอย่างบ่ได้เอารถเข็นหน่อยมานำเลยแม่ค่ะแล้วใส่หิ้วมือให้ อย่างเนาะวันนี้มือเขาสิบ่ นั่นซะบ่บัดนี้สุดยอดนะเราไปต่อจ้ะ แล้วเดินไปรถนะคะ ขอบคุณมากเลยแม่ค้าอร่อยๆจ้า ได้แล้ว หลายอย่าง ตลาดทุ่งฝนนะคะตลาดแรงเนาะ
หัวตีแป้งกะละมังไงผลนะได้ถอดออก
เราจะไปต่อกัน ขอบคุณกำลังใจดีๆนะคะ มารับชมนะคะวันนี้แม่ติ๋มก็มาละเรียบร้อยแล้วก็ได้อาหารหลายอย่าง นี่คืออำเภอทุ่งฝนนะคะตลาดสดทุ่งฝน เราจะเดินไปรถกันจ้า รถจอดอยู่ไสเนาะรถแม่ติ๋มจอดอยู่มุมนี้เองไปกันค่ะรถมาแล้วมาแล้ว มื้อนี้แอบนิดหน่อย ขอบคุณกำลังใจดีๆนะคะวันนี้แม่ติ๋มก็ช้อปปิ้งเรียบร้อยแล้วไปขึ้นรถกันเถอะ